ตอนที่ 405 วิชาสิงสู่ เมื่อน้ำเสียงเย็นชาของเซียนวิญญาณม่วงดังขึ้น สายตาของผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆ ก็เหลือบไปมองจุดจุดหนึ่งในกลุ่มคน อาวุโสเจ้าและนักปราชญ์วัยกลางคนอีกคนยืนอยู่ที่นั่นด้วยแววตาไร้ความรู้สึก นักปราชญ์คนนั้นคือคนที่มักจะอยู่ข้างกายของจัวหรูถิงซึ่งเป็นอาวุโสอีกคนของ สำนักคีตาวิจิตรเมื่อเห็นฉากนี้เข้าฮูหยินฟั่นและจัวหรูถิงดูเหมือนนึกอะไรได้ ใบหน้าดูไม่ได้อย่างสุดๆ สีหน้าของฮูหยินฟั่นเลวร้ายที่สุด ท่าทางโมโหและอับอายเป็นอย่างยิ่ง ผู้ใดทำลับลับล่อล่ออยู่ตรงนั้น เสียงโกรธขึงของปีศาจเพลิงแดงดังขึ้นมาจากเมฆสีดำต่อจากนั้นก็มีสายฟ้าพุ่งออกมาจากเมฆอย่างต่อเนื่องกัน โจมตีไปที่จุดหนึ่ง ในบริเวณใกล้ๆราวกับอสรพิษสวรรค์ เห็นเพียงจุดนั้นที่เดิมทีว่างเปล่าไร้ผู้คนมีลำแสงมืดครึ้มระเบิดออกกลายเป็น หมอกสีดำขนาดใหญ่กลืนสายฟ้าไปจนเกลี้ยงต่อจากนั้นชายหนุ่มรูปร่างเตี้ยผอมคน หนึ่งพลันปรากฏกายขึ้น อูโฉวอฮานลี่ที่ถอยมาอยู่ท้ายสุดของกลุ่มคนอย่างเงียบๆเห็นชายหนุ่มในใจก็ร้อง เรียกชื่อออกมาด้วยความตกตะลึง ครานี้ผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆเองก็มีจำนวนไม่น้อยที่รู้จักชายหนุ่มคนนี้ พลางร้อง ออกมาด้วยความตกตะลึงเช่นกัน คนของสำนักปีศาจเร้นกายหน้าเปลี่ยนสียิ่งกว่า พลางจ้องไปยังอูโฉวอด้วยความ โหดเหี้ยม แต่ชายวัยกลางคนที่เป็นผู้นำกลับมีสีหน้าประหลาดใจ พลางจ้องไปยังอูโฉวอแล้ว เผยความหวาดกลัวพร้อมตกตะลึงเล็กน้อยออกมาฮี่ฮี่คู่ควรกับชื่อเสียงปีศาจเพลิงแดงผู้เลื่องลือจริงๆคาดไม่ถึงว่าจะสามารถ มองทะลุเคล็ดวิชาอำพรางของข้าได้ อูโฉวอมองไปยังทุกคนแอวบหนึ่งอย่างไม่แยแส สายตาตกไปที่เมฆสีดำ เหอะ เสียงที่เย็นชาถูกส่งมาจากเมฆสีดำ แล้วไม่ส่งเสียงใดๆออกมาอีกนี่จึง ทำให้อูโฉวอมีสีหน้าดำคล้ำ หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่เป็นเพราะเกาะทมิฬอย่างพวกเจ้า หลังจากที่พบว่าเรื่องนี้มีสิ่งที่ไม่เหมาะสมในที่สุดจัวหรูถิงที่เงียบขรึมมาตลอดไม่พูดอะไรพลันเอ่ยขึ้น ใช่แล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่เป็นสิ่งที่ข้าวางแผนเอาไว้ สมบัติของสำนักคีตาวิจิตร พวกเจ้าก็ถูกคนของข้าขโมยไปอาวุโสทั้งสองก็ถูกข้าออกคำสั่งให้ออกเรือนเข้ามายัง สำนักทมิฬ สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คืออูโฉวอไม่ได้ปิดบังเลยสักนิดหลังจากที่หัวเราะอย่างเย็นชาแล้ว ก็ยอมรับทั้งหมดออกมายิ่งไปกว่านั้นสายตาละมกยังเลื่อนไปมาบนตัวของสตรีชุดสี ม่วงไปมาไม่หยุดแววตาเย็นชาเหมือนอย่างเคยของสตรีชุดสีม่วงแค่มองมาทางอูโฉวออย่างเย็น เหยียบไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาครานี้อาวุโสเจ้าและนักปราชญ์และผู้บำเพ็ญเพียรที่เพิ่งลงมือเมื่อครู่ก็บินไปยัง ข้างกายของอูโฉวอโดยไม่เอ่ยอะไรออกมาคาดไม่ถึงว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากันของ สามฝ่ายโดยมีเซียนวิญญาณม่วงและผู้บำเพ็ญเพียรจากสำนักปีศาจเร้นกาย เมื่อเห็นฉากนี้เข้าถึงแม้ว่าเซียนวิญญาณม่วงและจัวหรูถิงจะเดาออกแต่สีหน้าก็ ยังคงเปลี่ยนแปลงเป็นเคร่งขรึมมากขึ้นอาวุโสเจ้าและเหมิ่งทั้งสองสำนักของข้าก็ดูแลพวกท่านเป็นอย่างดีมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรเหตุใดพวกเจ้าถึงได้ทำเรื่องเช่นนี้ผู้หญิงฟั่นใบหน้าซีดขาวอย่างสุดๆใน ที่สุดก็ทนไม่ไหวตะโกนไปยังอาวุโสเจ้าและพวกที่อยู่ข้างกายของอูโฉวอต้องเข้าใจว่านางเสียกำลังกายและกำลังสมองไปเป็นอย่างให้กับอาวุโสเจ้าเพื่อ ตีเสมอกับจัวหรูถิงในสำนักคีตาวิจิตรแม้กระทั่งไม่เสียดายที่จะเสียสละเรือนร่างเพื่อ ดึงเขามาเป็นพวกแต่ครานี้อีกฝ่ายกลับหันหลังให้นางโดยไม่เอ่ยอะไรออกมาสักคำนี่ จึงทำให้นางรู้สึกทั้งโกรธและตกตะลึงผสมปนเปกันไปหมด ทูตซ้ายฟั่นข้าเองก็ไม่อยากทำเรื่องเช่นนี้แต่ชีวิตของข้าน้อยและอาวุโสเหมิ่ง ตกอยู่ในมือของผู้อื่นตั้งนานแล้วข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ สีหน้าของอาวุโสเจ้าเกรงค้างเอ่ยอย่างทึ่งทื่อเมื่อได้ฟังประโยคนี้ฮูหยินฟั่นพลันตกตะลึงแต่เลิกคิ้วขึ้นเหมือนอยากจะเอ่ย อะไรออกมาแต่กลับถูกเซียนวิญญาณม่วงเอ่ยห้ามเอาไว้อย่างเย็นชา ศิษย์พี่หญิงฟั่นตอนนี้พูดอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วในเมื่ออีกฝ่ายกล้าวางกับ ดักเช่นนี้จะต้องมีผู้ที่หนุนหลังอยู่แน่พวกเราหนีไปให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน ฮูหยินฟั่นเงียบขรึมจุจุสมกับที่เป็นเซียนวิญญาณม่วงผู้ปราดเปรื่องจริงๆข้าเองก็ชื่นชมมาเนิ่น นานแล้วไม่ทราบว่าแม่นางเซียนสนใจออกเรือนกับข้าหรือไม่ล่ะ ต้องเข้าใจว่าถึงแม้คุณชายอย่างข้าจะมีนางสนมมากมายแต่ยังไม่ได้แต่งตั้งฮูหยินหลักอูโฉวอจ้องเขมองอ ไปยังสตรีชุดสีม่วงที่ถูกเคล็ดวิชาอำพรางใบหน้าเอาไว้พลางเอ่ยอย่างหลงไหล เล็กน้อยตกลงได้สิเซียนวิญญาณม่วงเอ่ยด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึกประโยคนี้ทำให้ฮานลี่และผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆที่อยู่ที่นั่นตกใจจนสะดุ้ง อูโฉวอเองก็ตกตะลึงแล้วเผยสีหน้าสงสัยออกมาพลางเอ่ยถามอีกว่า แม่นางวังพูดจริงหรือเจ้าสังหารผู้บำเพ็ญเพียรที่สังหารท่านแม่ข้าในวันนั้นให้หมดแล้วข้าจะออก เรือนเป็นภรรยาของเจ้าเซียนวิญญาณม่วงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชาประโยคนี้ทำให้สีหน้าดีใจของอูโฉวอถูกเก็บกลับคืนไปคิ้วขมวดมุ่นพลางสั่นศีรษะ ข้อเสนอนี้ไม่ได้วันนั้นผู้ที่ลงมือมีจำนวนมากที่เป็นคนสนิทของบรรพชน ข้าน้อยเองก็ไม่มีอำนาจพอไปสังหารพวกเขาเช่นนั้นแม่นางวิญญาณม่วงเปลี่ยน ข้อเสนอได้หรือไม่เซียนวิญญาณม่วงหัวเราะอย่างเย็นชาออกมาเอ่ยอะไรเสียงเบากับฮูหยินฟั่นที่ อยู่ข้างกายอย่างไม่สนใจอูโฉวอเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ใบหน้าอัปลักษณ์ของอูโฉวอก็เผยความโหดเหี้ยมทารุณ ออกมาแต่ดูเหมือนว่าจะคิดอะไรขึ้นมาได้จึงกดสายตาโกรธขึงเอาไว้แล้วเลื่อน สายตาไปมองผู้บำเพ็ญเพียรของสำนักปีศาจเร้นกายท่านอาจารย์ลุงซุนไม่คิดว่าไม่ได้พบกันหลายปีพวกท่านจะอบรมลูกศิษย์ จำนวนมากออกมาได้ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆ อูโฉวอเอ่ยอย่างเย็นชาท่านอาจารย์ลุงคำเรียกของอูโฉวอทำให้คนอื่นๆล้วนตกตะลึง หลังจากที่ฮานลี่ใจเต้นรัวความรู้สึกไม่ปลอดภัยพุ่งสูงขึ้นแต่จิตสัมผัสก็ถูกแผ่ไป สำรวจทั้งสี่ทิศรอบหนึ่งตั้งนานแล้วและไม่พบผู้ใดหมอบซุ่มอยู่อีก นี่จึงทำให้เขาลังเลใจอยู่เล็กน้อยไม่รู้ว่าควรจะหนีไปในทันทีหรือว่ารอดูท่าทีแล้ว ค่อยว่ากันอีกทีดีถึงอย่างไรเสียเขาก็ยังไม่แน่ใจเรื่องไผ่อัศนีสวรรค์ว่าเป็นของจริงหรือปลอม แต่ครานี้ชายวัยกลางคนกลับส่งเสียงเห่อออกมาใบหน้าเคร่งขรึมสลับสดใสไม่ ชัดเจนขณะเอ่ยตอบว่าข้าสบายดีเป็นอย่างมากแต่คิดไม่ถึงเลยว่าแค่พาลูกศิษย์ออกมาเดินเล่นจะถูก พวกเจ้าพบเข้าดูแล้วครั้งนี้คงออกมาผิดเวลาจริงๆฮิฮิ ท่านอาจารย์ลุงซุนมีอารมณ์ขันจริงๆไม่ว่าผู้ใดที่อาศัยอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร หมอกนภาหลายสิบปีล้วนคิดอย่างจะออกมาเดินเล่นสักหน่อยกันทั้งนั้นยิ่งไปกว่านั้น ครั้งนี้ท่านอาจารย์ลุงออกมากว่าครึ่งน่าจะเป็นเพราะเรื่องพระราชวังนภาศูนย์สินะ แผนที่นภาศูนย์ที่ถูกท่านอาจารย์ลุงสองสามท่านเอาไปในปีนั้นไม่ทราบว่าท่าน อาจารย์ลุงยังพกติดตัวอยู่หรือไม่นับดูแล้วเวลา300ปีที่พระราชวังนภาศูนย์จะ ปรากฏตัวขึ้นใกล้จะมาถึงแล้วทว่าหากท่านอาจารย์ลุงเป็นฝ่ายมอบแผนที่นั้น ให้กับศิษย์หลานเองแล้วก็ข้าน้อยจะขอความเมตตากับบรรพชนให้ไว้ชีวิตท่านอาจารย์ ลุงดีหรือไม่สายตาของอูโฉวอที่มองมาทางชายวัยกลางคนเผยความร้อนแรงแห่ง ความละโมบออกมาและเอ่ยคำพูดดึงดูดใจออกมาหลังจากฟังประโยคนี้ชายวัยกลางคนพลันเงียบขรึมแต่ชั่วครู่ก็เอ่ยตอบอย่างเย็น ชาว่าการกระทำของปีศาจอาวุโสจีอินในปีนั้นพวกเราซึ่งเป็นลูกศิษย์ยังไม่รู้อีกหรือ เกรงว่าหากข้ามอบแผนที่ให้กับเจ้าทางนั้นคงจะสังหารข้าทิ้งและยิ่งไปกว่านั้น และยิ่งไปกว่านั้นอะไร อูโฉวอขมวดคิ้วมุ่นพลางเอ่ยถามและยิ่งไปกว่านั้นเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าจะทำมันได้จริงๆ ปีศาจอาวุโสเจ้าเองก็ไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อนแล้วรีบปรากฏกายเถิด ชายวัยกลางคนเอ่ยอย่างรุนแรงเมื่อได้ฟังประโยคนี้ผู้บำเพ็ญเพียรอย่างฮันลี่และคนอื่นพลันตกใจจนสะดุ้งรีบ มองไปทั่วทุกสารทิศหรือว่าบรรพชนจีอินอยู่ที่นี่ แต่ทั้งสี่ทิศยังคงเงียบราวกับปกติและไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ครานี้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหมดรู้สึกงุนงงพลางมองไปยังชายวัยกอลาคนแอละอูโฉวออีกครั้ง เจ้าทำบ้าอะไรทำไมข้าจะทำไม่ได้ แรกเริ่มอูโฉวอพลันตกตะลึงแต่เพิ่งจะพูดได้เพียงครึ่งหนึ่งก็เริ่มเผยสีหน้าแปลก ประหลาดออกมาเขาจ้องไปยังด้านหลังของชายวัยกลางคนอยู่ชั่วครู่ด้วยรอยยิ้มแปลกประหลาด ไม่เลวไม่เลวสมกับที่เป็นนหนึ่งในลูกศิษย์ที่ข้าให้ความสำคัญในปีนั้นจริงๆคาด ไม่ถึงว่าแค่มองปราดเดียวก็รู้ฐานะของข้าแล้ว ระหว่างคำพูดใบหน้าของอูโฉวอก็เริ่มบิดเบี้ยวหลังจากนั้นไม่นานท่ามกลาง สายตาตกตะลึงของผู้คนแม้ร่างกายจะผอมเล็กเช่นเดิมแต่ดวงตาทั้งสองของอาวุโส อัปลักษณ์กลับหรี่ลงครานี้ฮันลี่และคนอื่นพลันรู้สึกว่าความหนาวซ่านแผ่ขึ้นมาที่แผ่นหลัง วิชาสิงสู่ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าจะมอบหมายเรื่องสำคัญเช่นนี้ให้ชนรุ่นหลังทำได้ อย่างไรอย่างไรก็ต้องมาเองแม้ว่านี่จะไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของเจ้าชายวัยกลางคน เหลือบมองอาวุโสด้วยสีหน้าตึงเครียดน้ำเสียงกลับค่อยๆต่ำลงขณะเอ่ย ศิษย์ที่ยอดเยี่ยมเจ้ายังกล้าลงมือกับอาจารย์หรือริมฝีปากของอาวุโสที่ปรากฏตัวขึ้นใหม่ไม่ขยับเลยสักนิดกลับมีเสียงร้องแหลมสูง อย่างสุดๆดังออกมาจากทรวงอกเสียดแก้วหูของทุกคนจนเจ็บปวดทุกคนล้วนถอย ไปด้านหลังหลายก้าวอย่างไม่ทันรู้สึกตัวเฮ้อสิบหรือตอนนั้นเจ้าไล่สังหารพวกเราอยู่ระยะหนึ่งไม่ละเว้นแม้สักคน ทำกระทั่งควักแกนวิญญาณออกมาเคยมองว่าพวกเราเป็นลูกศิษย์ด้วยหรือ แค่ทาสรับใช้เจ้ายังพอว่าและยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เจ้าเป็นแค่วิชาสิงสู่เท่านั้นมากสุดก็แสดง พลังออกมาได้แค่1 ใน 3ข้ามีอะไรต้องหวาดกลัวด้วยหรือ ชายวัยกลางคนเอ่ยอย่างอึมครึมต่อจากนั้นสองมือพลันโบกไปมาหัวปีศาจตรงหน้าพลันขยายใหญ่ขึ้น ชั่วพริบตาก็เปลี่ยนเป็นน่ากลัวและโหดเหี้ยมมากยิ่งขึ้น เซียนวิญญาณม่วงและผู้บำเพ็ญเพียรอย่างฮันลี่ก็ถูกสถานการณ์แปลก ประหลาดนี้ทำให้ตกใจสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนหลากหลายอาวุโสได้ยินคำพูดของชายวัยกลางคนก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรแต่กลับเอ่ยอย่าง เรียบว่าใช่เท่าหากเป็นเมื่อร้อยกว่าปีก่อนคำพูดของเจ้านั้นไม่ผิด จากพลังยุทธ1 ใน 3ของข้าอยากจะจับเป็นเจ้าก็คงยุ่งยากเล็กน้อยแต่ตอนนี้ เมื่อเอ่ยมาถึงตรงนี้เขาพลันเผยเสียงหัวเราะเยาะที่แหลมสูงออกมาตอนที่406อัคคีซากสวรรค์ ชายวัยกลางคนได้ยินคำพูดของอาวุโส รูม่านตาพลันหดเล็กลงเผยสีหน้าไม่ อยากจะเชื่อออกมาหรือว่าเจ้าฝึกเคล็ดวิชามานั่นน้ำเสียงของเขามีความตกตะลึงปนความกลัวเล็กน้อยเจ้าเดาออกก็ยิ่งดีเท่าหากตอนนี้ยอมให้จับแต่โดยดีข้าก็จะไว้ชีวิตเจ้าสักครั้งนี้ เช่นนั้นผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรไม่ต้องให้ข้าพูดเจ้าก็น่าจะรู้ดีอาวุโสเอ่ยไปพลาง ยื่นมือมือหนึ่งออกมาเมื่อได้ยินเสียงครืนดังขึ้นลูกบอลเพลิงสีดำสนิทราวกับน้ำ หมึกก็ลอยอยู่บนมือของเขาอัคคีซากสวรรค์ในที่สุดเจ้าก็ฝึกฝนสำเร็จแล้วชายวัยกลางคนใบหน้าเป็นสี ขาวเทาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้น้ำเสียงแหบแห้งขณะเอ่ยคาดไม่ถึงว่าจะตกตะลึงจน น้ำเสียงแห้งผากเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้บรรพชนจีอินก็หัวเราะอยากเย็นชาออกจู่ๆก็หันกาย ไปเอ่ยกับเซียนวิญญาณม่วงด้วยความหยิ่งทะนงว่าพวกเจ้าฟังให้ดีวันนี้ข้าอารมณ์ดีจะยอมไว้ชีวิตของพวกเจ้า แค่ยอมสิโรราบให้กับเกาะทมิฬพวกเจ้าก็จะเป็นอิสระแต่หากข้าออกคำสั่งพวกเจ้าจะต้องทำให้ สำเร็จอย่างซื่อตรงมิเช่นนั้นก็จะต้องจบชีวิตลงเวลานี้ก็ถ่ายโอนจิตวิญญาณดั้งเดิม1 ใน 3 ส่วนของพวกเจ้าลงบนแผ่นป้ายกักจิตวิญญาณนี่เสียก็จะจากไปอย่าง ปลอดภัยได้แล้วเมื่อเอ่ยจบอีกมือหนึ่งของเขาพลันเลื่อนเข้าไปที่ทรวงอกควักแผ่น ป้ายไม้สีดำสนิทออกมาหลายชิ้นแล้วมองทุกคนด้วยสายตาเย็นชา ฮานลี่และผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นได้ยินแล้วก็ต่างมองสบตากัน ทั้งไม่มีใครโง่เขลาไปรับแผ่นป้ายนั้นและไม่มีใครกล้าอาจหาญเอ่ยว่าไม่รับจาก ชื่อเสียงของอีกฝ่ายครานี้จึงเงียบสงัดไร้ซุ้มเสียงจะว่าไปแล้วผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมฝ่ายอายอเซียนวิญญาณม่วงนั้นนอกจาก ฮานลี่และจิตติดตามแล้วก็มีเพียงผู้บำเพ็ญเพียรแซ่เหมิ่งและผู้บำเพ็ญเพียรที่มีจมูก เป็นจะงอยเหมือนนกอินทรีที่จัวหรูถิงเชิญมาเท่านั้นคนอื่นๆรวมทั้งเซียนวิญญาณ มู่หูหยินฟั่นและคนอื่นอีก 6-7 คนล้วนมีพลังยุทธแค่ระดับสร้างปราณขั้นกลาง และสูงเท่านั้นและตั้งแต่ต้นจนจบปีศาจเพลิงแดงที่แอบอยู่ในเมฆสีดำก็ปล่อยผู้บำเพ็ญเพียร3 คนของสำนักปีศาจเร้นกายที่กักเอาไว้ในตอนแรกออกมาอย่างเงียบๆตั้งนานแล้ว พลางอยู่ในเมฆสีดำโดยไม่เอ่ยอะไรออกมาสักคำ ดูแล้วพวกเจ้าวางแผนที่จะถูกสังหารทั้งร่างกายและจิตวิญญาณสินะได้ข้าจะ มอบมันให้พวกเจ้าบรรพชนจีอินสีหน้าเย็นเยียบพลางเอ่ยอย่างเคร่งขรึมเมื่อเอ่ยคำนี้ออกไปจู่ๆผู้บำเพ็ญเพียรจมูกเหมือนอินทรีที่ยืนอยู่ด้านหลังจัวหรูถิงก็ กลายเป็นลำแสงสีเหลืองสายหนึ่งพุ่งขึ้นไปบนฟ้าและภายในพริบตาก็บินห่างออกไป หลายสิบจ้างงอท่ามกลางสายตาโกรธขึงและตกตะลึงของจัวหรูถิงแล้วถึงได้เสียงส่งเสียง เหอะอย่างเย็นชาออกมาเหอะข้าน้อยเฟิงไม่อยากเป็นศัตรูกับบรรพชนและไม่สนใจอยากถูกผู้ใด ควบคุมจึงขอตัวก่อนแล้วกันภายในระยะเวลาสั้นๆลำแสงสีเหลืองก็บินออกไปอีก10 กว่าจ้างอด้วยความ รวดเร็วเป็นอย่างมากบรรพชนจีอินเห็นเช่นนั้นดวงตาพลันฉายแววสังหารออกมาลูกบอลเพลิงสีดำที่ อยู่ในมือถูกขว้างไปทางลำแสงสีเหลืองลูกบอลเพลิงสีดำที่ออกจากมือไปพลันส่อง แสงแวววับจู่ๆก็กลายเป็นลำแสงเส้นเล็กๆบางๆสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย คนอื่นๆล้วนรู้สึกแปลกประหลาดฮานลี่ที่มองเห็นฉากนี้กลับรู้สึกตึงเครียดในเวลาเดียวกันลำแสงสีเหลืองที่อยู่ไกลๆก็ส่งเสียงร้องอย่างน่าเวทนาออกมา เกิดเสียงพอหรือบอดังขึ้นกลายเป็นเปลวเพลิงสีดำรูปร่างแปลกประหลาดหลังจากนั้น เปลวเพลิงพลันเล็กลงอย่างรวดเร็วสลายหายไปภายในพริบตานอกจากศาสตรามอ อาคมมีดบินสีดำเล่มหนึ่งแล้วก็ไม่มีร่องรอยใดๆ เฮือกฮานลี่สูดลมหายใจที่เย็นเยือกเข้ามาเปลวเพลิงสีดำนี้รวดเร็วเกินไปหน่อยกระมังเขาถามตัวเองว่าหากระยะห่างขนาดนี้ภายใต้สถานการณ์ที่มีสติครบถ้วนจะมี โอกาสหนีรอดพ้นกี่ส่วนแต่เท่าหากเขาหนีออกไปในระยะ 20-30 จ้างอเขาก็ไม่มี ทางหลบพ้นอย่างแน่นอนและยิ่งไปกว่านั้นดูแล้วเปลวเพลิงสีดำจะมีอานุภาพสังหารคนให้กลายเป็นเถ้า ถ่านเหนือกว่าเพลิงปีศาจตะวันเขียวของหกพรรคปีศาจศาสตราอาคมธรรมดาธรรมดา ไม่มีทางต้านทานมันได้อย่างแน่นอนเมื่อตัดสินแล้วว่าอีกฝ่ายสามารถเอาชีวิตน้อยๆของตนเองไปได้ตลอดเวลาริม ฝีปากของฮานลี่ก็แห้งผากไปเล็กน้อยใจเต้นรัว ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเขาถึงจะฝืนควบคุมความรู้สึกอยากบินหนีไป ในทันทีเอาไว้ได้เขารู้ดีครานี้เท่าหากเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยตัวเองก็จะแค่ตายไวขึ้น เท่านั้นแต่หากนำจิตวิญญาณดั้งเดิม1 ใน 3มอบให้อีกฝ่ายไม่ว่าอย่างไรฮานลี่ก็ไม่มี ทางทำนี่แทบจะเป็นการนำชีวิตไปมอบให้อีกฝ่ายอย่างไรอย่างนั้นเพราะว่าขอแค่อีก ฝ่ายทำลายป้ายกักจิตวิญญาณนั่นทิ้งจิตวิญญาณดั้งเดิมส่วนที่เหลืออยู่ของผู้บำเพ็ญ เพียรก็จะกลายเป็นคลุ้มคลั่งเลื่อนไปตลอดชีวิตวิกลจริตจนตัวตาย ยิ่งไปกว่านั้นยังมีวิชาไร้กาจที่สามารถควบคุมจิตวิญญาณดั้งเดิมของคนอื่นได้ แต่แค่ต้องบรรลุระดับก่อกำเนิดถึงจะใช้ได้ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมไม่มี ความสามารถนอฮานลี่ฝืนทำจิตใจให้สงบมองไปทางคนอื่นๆดูว่าผู้อื่นมีแผนจะทำเช่นไร ผู้บำเพ็ญเพียรแซ่เหมิ่งซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมเช่นเดียวกันซึ่งอยู่ไม่ ไกลนักใบหน้าที่ยิ้มแย้มแต่เดิมสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งนานแล้วเมื่อสัมผัสได้ ว่าฮันลี่มองมาก็ทำได้เพียงยิ้มอย่างขมขื่นแล้วหันไปเผชิญหน้ามองบรรพชนจีอิน ใหม่อีกครั้งด้วยสีหน้าหมองคล้ำผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหน้าอย่างเซียนวิญญาณม่วงแววตายังถือว่าเย็นชาแต่นิ้วมือขาว ดังหยกทั้ง10ของนางที่อยู่ด้านหลังกลับพัวพันกันจนยุ่งเหยิงโค้งงอเล็กน้อยนี่จึงทำฮันลี่เห็นรู้สึกหมดคำพูดเมื่อหูหยินฟั่นคนนั้นและจัวหรูถิงรวมทั้งผู้บำเพ็ญเพียรจากสำนักคีตาวิจิตรคน อื่นๆเห็นอานุภาพของเปลวเพลิงปีศาจสีดำใบหน้าก็ไร้สีเลือดไปก่อนแล้วถึงแม้ว่าสี น่าจะยังถือว่าเยือกเย็นแต่ความหวาดกลัวในแววตากลับปิดอย่างไรก็ปิดไม่มิด ฮันลี่เลียริมฝีปากเลื่อนสายตามองไปยังกลุ่มคนของสำนักปีศาจเร้นกาย เวลานี้ชายวัยกลางคนเห็นอานุภาพของเปลวเพลิงปีศาจสีดำของบรรพชนจีอิน พลันหน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อยหรี่ตาลงครึ่งหนึ่งเมื่อฮันลี่มองไปเขาพลันเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า อย่าตกใจไปเลยในเมื่อยังสิงร่างผู้อื่นเคล็ดวิชาที่ฝึกฝนมาใหม่เช่นนี้ก็ใช้ได้เพียง ไม่กี่ครั้งเท่านั้นมิเช่นนั้นร่างของผู้ที่ถูกสิงสู่จะระเบิดและตายลงครานี้พวกเราแค่ ร่วมมือกันต่อกรกับปีศาจอาวุโสก็พอแล้วเมื่อชายวัยกลางคนเอ่ยจบก็มองไปยังปีศาจเพลิงแดงซึ่งในเมฆสีดำราวกับตั้งใจ และไม่ได้ตั้งใจในใจของเขาขอแค่ร่วมมือกันปีศาจเพลิงแดงที่อยู่ในระดับหลอมรวมขั้นสูงสุด เช่นเดียวกันถึงจะสามารถสู้กับอีกฝ่ายใดแต่หลังจากที่ชายวัยกลางคนเอ่ยออกไปแล้วภายในเมฆสีดำกลับเงียบกริบไร้ เสียงไม่มีปฏิกิริยาตอบรับแม้แต่น้อยสถานการณ์ที่แปลกประหลาดเช่นนี้ทำให้ฮานลี่และคนอื่นๆรู้สึกตึงเครียด เซียนวิญญาณม่วงคนนั้นมองไปทางเมฆสีดำด้วยความเย็นชามากยิ่งขึ้นและ ไม่เอ่ยอะไรออกมาบรรพชนจีอินในครานี้หัวเราะอย่างเย็นชาออกมา 2-3 ครั้ง มือทั้งสองประกบเข้าหากันแล้วแยกออกอีกครั้งอย่างสบายอารมณ์ลูกบอล เพลิงสีดำสองลูกพลันลอยอยู่ในมือของเขาครานี้ทุกคนล้วนหน้าเปลี่ยนสีพลางจ้อง ไปยังการกระทำของลูกบอลเพลิงสองลูกนั้นเขมองอ และในครานี้เมฆสีดำกลับเริ่มหมุนวนและส่งเสียงแปลกประหลาดเหมือนโลหะ กระทบกันของปีศาจเพลิงแดงออกมาบรรพชนจีอินคิดจะให้ข้ายอมก้มหัวให้กับเจ้าหรือ แน่นอนในเมื่อข้าสิงร่างมาที่นี่ด้วยตนเองหากทุกคนไม่ตายก็ต้องยอมศิโรราบ ให้กับข้าผู้ใดก็มิอาจยกเว้นบรรพชนจีอินมองไปยังเมฆสีดำพลางเอ่ยอย่าง ราบเรียบดีดีแค่ร่างสิงสู่จิ๊บจอยคาดไม่ถึงว่าจะคิดกล้าทำร้ายผู้นำเกาะอย่างข้า ดูแล้วนายท่านคงใช้ได้เพียงเพลิงปีศาจนั่นเท่านั้นปีศาจเพลิงแดงดูเหมือนว่าจะอับอายจน กลายเป็นความโกรธเมฆสีดำหมุนนวลรุนแรงขึ้นครานั้นเสียงฟ้าผ่าพลันดังสนั่นขึ้น ในที่สุดการพูดคุยกันของเพลิงแดงและบรรพชนจีอินก็ล้มเหลวแล้วศิษย์ของ สำนักคีตาวิจิตรและคนของสำนักปีศาจเร้นกายต่างผ่อนคลายลงในเวลาเดียวกัน เท่าหากปีศาจท่านนี้ยอมลงมือด้วยก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีกำลังในการต่อสู้ครั้งนี้ถึงอย่างไรเสียเคล็ดวิชาปีศาจวารีทานตะวันที่ปีศาจเพลิงแดงฝึกฝนนั้นเป็น เคล็ดวิชาที่มีชื่อเสียงเกรียงไกรในมหาสมุทรดาวคลั่งไม่แน่ว่าอาจจะยับยั้งเพลิงปีศาจ ของอีกฝ่ายได้ท่านอาวุโสจีอินเจ้าบังอาจใช้เคล็ดวิชากักจิตวิญญาณเช่นนี้ไม่กลัวว่าคนของวัง ดาราจะมาหาเรื่องหรือตามที่ข้ารู้มาเคล็ดวิชากักจิตวิญญาณนี้เป็นสิ่งที่ปราดคู่ ดาวจรัสฟ้าห้ามผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดอย่างพวกเจ้าใช้เซียนวิญญาณม่วงใน ครานี้ถามขึ้นมาหนึ่งประโยคอย่างกระทันหันถึงแม้บรรพชนจีอินจะเป็นปีศาจอาวุโสระดับก่อกำเนิดเมื่อได้ยินวังดาราและ ปราดคู่ดาวจรัสฟ้าก็น่าเปลี่ยนสีไปเล็กก่อน้อย แต่สีหน้าเขาก็กลับมาเป็นปกติในทันทีและหัวเราะเห่อๆอย่างเย็นชาออกมา เด็กอย่างเจ้ารู้เรื่องไม่น้อยจริงๆวังดารามีคำสั่งห้ามพวกเราจริงๆทว่านี่เป็น เรื่องในอดีตเจ้าคิดว่าเวลานี้ปราดคู่ดาวจรัสฟ้ายังกล้าออกจากเมืองดาวจรัสฟ้า ง่ายๆอย่างนั้นหรือขอแค่ปราดคู่ดาวจรัสฟ้าไม่ลงมือผู้อื่นในวังดาราจะทำอะไร พวกเราได้ประโยคนี้ราวกับฟ้าผ่ากลางวันแสกๆทำให้ฮันลี่และคนอื่นๆตกตะลึงมีเพียง ชายวัยกลางคนและคนของสำนักปีศาจเร้นกายที่ไม่ได้เผยสีหน้าประหลาดใจออกมา ดูเหมือนว่าจะทราบเรื่องนี้ตั้งนานแล้วจิตใจของเซียนวิญญาณม่วงหนักอึ้งขึ้นมาในทันทีแต่ต่อจากนั้นชายวัยกลางคน พลันเอ่ยตัดบทสนทนาด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบว่าท่านอาวุโสเพลิงแดงต่อกรกับปีศาจอาวุโสคนอื่นๆจัดการคนทรยศพวกนี้ก่อน แล้วค่อยร่วมมือกันต่อกรกับปีศาจอาวุโส ประโยคนี้ทำให้ชายวัยกลางคนตกตะลึงแต่ต่อจากนั้นก็ตระหนักแล้วโบกมือ ให้กับผู้บำเพ็ญเพียรใต้บังคับบัญชาเหล่านั้นทำตามคำสั่งของนางชั่วคราวไปก่อนถ้าหากไม่สามารถโจมตีให้ปีศาจอาวุโส ถอยไปได้พวกเราก็ไม่อาจมีผู้ใดรอดชีวิตไปได้แล้ว จากนั้นเขาก็มองไปยังด้านตรงข้ามด้วยสีหน้าเย็นชาเมฆสีดำของปีศาจเพลิงแดง ค่อยๆสั่นสะเทือนเล็กน้อยพลางบินขึ้นไปเหนือศีรษะเกิดเป็นกลุ่มพลังที่สอด ประสานกันผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวม2-3ท่านสบตากันแล้วบินไปยังข้างกายของ ฮันลี่โดยไม่ได้เอ่ยอะไรออกมามองอาวุโสเจ้าที่เป็นคนทรยศด้วยสายตาเย็นชา เมื่อไม่ต้องต้านทานกับเพลิงปีศาจที่น่าหวาดกลัวของบรรพชนจีอินตรงผู้ บำเพ็ญเพียรแซ่เหมิ่งและคนอื่นๆในสำนักคีตาวิจิตรต่างมีสีหน้าที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก ในเวลาเดียวกันก็หยิบยุทธภัณฑ์และพ่นศาสตราอาคมออกมาเตรียมลงมือสังหาร แต่ฮานลี่ที่ยืนอยู่ด้านหลังสุดครานี้สองคิ้วพลันขมวดเข้าหากันแน่น ไม่รู้ว่าตอนไหนที่สถานการณ์เบื้องหน้ากลับทำให้เขารู้สึกมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีดู เหมือนว่าจะมีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นอย่างไรอย่างนั้นเขาเองก็รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลบรรพชนจีอินคนนี้ไม่มีผู้ช่วย เหลือเลยพึ่งเพียงเคล็ดวิชาสิงสู่มาต่อกรกับพวกเขาจริงๆหรือ ริมฝีปากของเขาแห้งผากมากยิ่งขึ้นท่ามกลางความคิดที่กำลังเคลื่อนไหวไปมา อยู่นั้นก็ออกคำสั่งกับจิตติดตามเบาๆหลังจากนั้นถึงได้พ่นกระบี่มรกตออกมา